ก็เลยแซวว่า ท่านนายกฝากดูทีมงานด้วยเดี๋ยวสลบกันไปหมดแล้วนะคะ
ท่านก็เป็นคนที่เป็นคนสาวคนหนุ่มคนสาวที่เป็นคนรุ่นใหม่ๆรับเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับแล้วก็เป็นคนที่มีศักยภาพมีความสามารถนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามมันเป็นเรื่องของที่ประชุมใหญ่นะครับ ผมคิดว่าแนวโน้มของพรรคเพื่อไทยขณะนี้เราก็พยายามให้คนรุ่นใหม่นะครับคนที่มีความรู้ความสามารถได้เข้ามาบริหารให้มากขึ้นพวกเราที่เป็นคนที่มีประสบการณ์มาพอสมควรแล้วเนี่ยครับก็คิดว่าเราก็ควรจะค่อยๆผ่องถ่ายไปเป็นผู้สนับสนุนเป็นที่ปรึกษานะครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้สรุปกันนะคะแต่ว่าถ้าถามว่าพร้อมไหมจริงๆแล้วเนี่ยตัวของอิงเนี่ยที่อยู่ที่นี่เนี่ยอิงทำเพื่อพรรคทุ่มเทเต็มที่ในในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะแล้วก็มันก็อย่างที่บอกวันนี้วันเกิดพรรคนะพอพูดว่าสิบหกปีเนี่ยความคิดความอะไรมันก็ มันก็มีภาพกลับมาหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักความผูกพันในอิงพร้อมทำเพื่อพรรคเต็มที่แน่นอนด้วยการที่จะมีตำแหน่งหรือไม่ก็ตามนะคะจะเป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่เป็นอิงคิดว่าอิงอิงก็เต็มที่กับพรรคเพื่อไทย พูดจริงๆนะคะว่าตื่นเต้นมากในการที่ตื่นเต้นในการที่อยากจะเริ่มทำงานแล้วนะคะเริ่มอยากเพราะว่า โครงการนี้เนี่ย เราคิดเป็นนโยบายตั้งแต่ ก่อนก่อนก่อนเอานโยบายเป็นนโยบายแคมเปญเลือกตั้งซะอีกนะคะเราทำกันบ้านเรื่องนี้มาเป็นปีแล้วอะค่ะแล้วอิงคิดว่า ถ้าอันนี้เราได้ move เมื่อไหร่เราก็เตรียมงานกันมามากพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยพอได้ได้ตั้งฟอร์มทีมเรียบร้อยแล้วก็ ทันทีค่ะถ้าเริ่มเข้า kick off แมตช์แรกเมื่อไหร่เราก็เริ่มทำทันที ไหมอะไรเงี้ยค่ะเขาก็โอ้ไม่ได้ไม่เหนื่อยเนี่ยเขามีงานเยอะมากท่านนายกพูดนะคะก็พอถามว่าเหนื่อยไหมยังไม่ทันตอบดีก็ตอบ list งานมาก่อนเลยว่าต้องทำอะไรบ้างคือเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแซวว่าเออท่านนายกฝากดูทีมงานด้วยเดี๋ยวสลบกันไปหมดแล้วนะคะ <laughs> ยังแซวให้เขาบอกไม่เป็นไรทุกคนก็ผัดพักได้ท่านท่านสู้จริงๆอะค่ะแล้วก็ฟิตมากอันนี้ก็ขออนุญาตชื่นชมผ่านสื่อมวลชนไปด้วยแล้วกันว่าขยันมากจริงๆค่ะก็ฝากพี่น้องประชาชนช่วยให้กำลังใจท่านด้วยนะคะท่านก็คงอยากทำงานให้เต็มที่เพื่อที่จะทำให้เราไปถึงจุดที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะให้ประเทศเราดีขึ้นเรื่อยๆ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ